ไม่รอไม่รอ
อะไร เฮ้ยไอ้ไอ้ก๊อฟถอยก๊อฟถอย เฮ้ยตามตาม ถอยโดดลงมาโดด กล้าขวาล่างกล้าลงมาเลย
เวนที
เวนทีเวนที
ตรงไหนบอย หันหน้าเข้าไป
ขวาล่างขวาล่างขวาซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
กลับเมืองวิ่งทาง
ทางไป
ทางกลับตัวเมือง
มันสองตี
มันสองตีนะ
อุตส่าห์แฝงกายเข้ามา